รีวิวเครื่องเล่นเทป CD วิทยุแล้วก็ line in ไมค์นะครับ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เครื่องนี้ได้นะเดี๋ยวทดสอบให้ดูในท้ายคลิปนะครับ แล้วก็เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่านด้านล่าง ด้านหลังจะเป็นช่องเสียบไฟนะครับ เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะ มีสายไฟแถมให้ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีช่องไมค์ฝั่งนี้ ช่องโฟนก็คือหูฟังนะครับ เสียบออกปกติเป็นระบบสตูดิโอ ช่องใส่ถ่านด้านล่างนะครับ มีช่องใส่ถ่าน backup นาฬิกา กับถ่าน เพื่อใช้กับเครื่อง แต่ใช้ถ่านเยอะนะฮะ ใช้ถ่าน 8 ก้อนนะครับ ถ่านเบอร์ D 8 ก้อนนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์ C แล้วก็มี backup อีก 4 ก้อนนะครับ แต่ backup 1 2A นะครับ backup นาฬิกานะฮะ อันนี้ไม่ได้ทดสอบให้เพราะใช้ถ่านเยอะเกินนะครับ ตัวเครื่องใช้ไฟบ้านเรานะครับ ฝาปิดยาก นะฮะ เริ่มต้นนะครับ เสียบปลั๊กด้านหลังนะฮะ ทดสอบระบบ CD ก่อนนะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทป อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ อาจจากอุปกรณ์ภายนอก เช่นโทรศัพท์เปิด YouTube ลงเทปได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูทีละขั้นตอน เดี๋ยวเริ่มต้นระบบ CD นะครับ ทุกอย่างถ้าเปิด CD ก็กด play ไปที่ CD เลยเครื่องมันจะเปิดเองนะครับ หรือว่าจะเปิดตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ถ้าจะฟังเทปให้กดปุ่มนี้เพื่อปิดเครื่องนะครับ CD อ่านเร็วมากนะครับ Panasonic ทุกรุ่น CD อ่านเร็วนะครับ
足す
อันนี้จะเป็น volume นะครับ
1、1と1、2、2と1、3、3と1、4、4と1、5、
หน้าจอติดปกตินะฮะ
5 と1、
LED ติดไม่มีดับ
6、6 と1、7、7と1、8、8と 足す2、
Next Reverse ได้ปกตินะฮะ
足す3、1と3、4、2と3、5、
ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตั้ง EQ มีทั้งหมด 4 EQ นะครับ
3と3、6、4と3、7、
อันนี้ปุ่มตั้ง EQ
5と3、8、6と3、9、
ปุ่มนี้จะตั้งพวก Reverse ตั้งโปรแกรมสำหรับ CD นะครับ
7と3 10、8 と3、11、9と3、12。
อันนี้ Open CD นะครับ CD เป็นระบบถ่านนะครับ
足す4、 1と4、5、
Stop Play ปกติ Pause
2と4、6、3と4 7、4と4 8、
วิทยุ ครับ อันนี้จะตั้งพวก Sleep นะครับสำหรับนาฬิการะบบนาฬิกานะฮะตัวนี้มีรูปนาฬิกาอยู่
5と4 9、6と4 10、7 と4 11、8と4 12、9と4 13。足す5、1と5、6、2と5 7、
นะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ เทปสามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับนะฮะ
3と5 8、4と5 9、5と5 10、6 と5 11、7と5 12、8と5 13、9と5 14。足す6、
นะครับเวลาใช้ก็เปิดออกนะครับ
1 と6 7、2と6 8、3と6 9、4と6 10、5と6 11、6と6 12、7と6 13、8と6 14、9 と6 15
Record โอเคนะครับ เป็นยี่ห้อ Panasonic Model RX-D45 นะครับ ตัวนี้นะครับ สีขาวนะฮะ
足す7、1と7 8。
หยุดเล่น CD ก็กด Stop แล้วก็ Eject ออกนะครับ ระบบ Eject นะฮะ เวลาอัดจาก CD มันจะโดนล็อกนะครับ มันจะกดปุ่มอะไรไม่ได้เลย เพราะมันจะล็อกอยู่ในเพลงนั้นนะสำหรับคนที่อัดเพลงใดเพลงหนึ่ง ก็ให้ไปที่เพลงนั้นแล้วก็กดอัดได้เลย มันจะล็อกเพลงไว้เลยนะครับ ขวาซ้ายนะฮะ แล้วเราจะกด play ไปที่เทปเลย มันไม่ได้ตัดไปที่เทปเลย เราต้องปิดเครื่องตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วกด play มันจะกัดตัดไปเทปนะครับ
6と6 12、7と6
พูดง่ายคือระบบเทปอยู่ในระบบปิดนะครับ
13、8と6 14、9と6 15
ส่วนระบบพวกนี้อยู่ในระบบเปิด ต้องเปิดเทปถึงจะเล่นได้ FM กับ
足す7、
CD นะครับ
1と7 8。
ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมทดสอบจะอัดจากอุปกรณ์ภายนอก จะอัดจาก Walkman เครื่องนี้นะครับ ต่อเข้าช่องไมค์นะครับ จะเขียนคำว่าไมค์อยู่ด้านหลัง ก็คือปุ่มฝั่งนี้นะฮะ แล้วก็กด play ออกแบบมาไว้ให้อัดลงเทปนะครับ กด play บู record เหมือนเดิมนะครับ เหมือนอัดเทปเมื่อกี้ แล้วก็เปิดจากอุปกรณ์นี้นะครับ ทดสอบคร่าวๆ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ลองฟังดู อยู่ในโหมดเทปนะครับ นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ นะฮะนี่คือการต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเข้ามานะครับ ต่อไประบบวิทยุก็กดคำว่า FM เลยนะครับ กดปุ๊บมันก็จะติดเลย ตัวนี้เป็นคลื่นสั้นนะ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เสียงแน่นมาก มี EQ ให้ปรับด้วยนะ 4 EQ นะครับ จูนขึ้นก็บวกลบนี่นะครับ เวลาเจอคลื่นมันจะ detect
ทำไมวันนี้กับล่องกับหน มีเพียงน้ำตาที่ตกมาและยังกับฝนหลายครั้งที่คิดจะเลิกแต่หลายครั้งที่คิดจะทนเราที่เก็บทุกรายละเอียดและเอามาเบียดข้างในสมองแต่ความรู้สึกยังเก็บเงียบพับไว้เพียงไม่ตอบสนองมันคงสะสมที่
เนี่ยเสียงแน่นมากนะครับ สามารถเปลี่ยน EQ ได้
ใจและทราบว่า
ทดสอบอัดนะ
ท่านเตรียมประเด็นต่างๆเพื่อมันจะมาตอบในวันนี้เนี่ยเป็นอย่างดีครับ
ครับ จาก จะขึ้นคำว่า Record นะครับหน้าจอเวลาอัดกดอัดนะฮะ
ท่านประธานครับ ประเด็นที่ผมตั้งใจจะถามนั้นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องบ้านท่านประธานที่จังหวัดพิษณุโลกผมเองก็เชื่อว่ามี จังหวัดสุพรรณบุรีของท่านรัฐมนตรีว่าการผมเองก็ส่งคนไปดูครับบางประเด็นที่ผมตั้งใจอย่างเฉพาะเจาะจงไม่พบครับแต่
คอซ้ายนะฮะ
ประเด็นโดยทั่วไปก็มีสี่แยกจังหวัดอ่างทอง
แล้วกดเทปนะครับ
ท่านประธานครับ
เนี่ยฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับอยู่ในโหมดเทปแล้วนะครับ
ประเด็นที่ผมตั้งใจจะถามนั้นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องบ้านท่านประธานที่จังหวัดพิษณุโลกผมเองก็เชื่อว่ามีจังหวัดสุพรรณบุรีของท่านรัฐมนตรีว่าการผมเองก็ส่งคนไปดูครับบาง
นะครับต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เครื่องสีขาวใหญ่พอสมควรแล้วก็เสียงแน่นนะฮะตัวนี้นะครับ โหมดเทปให้อยู่ในระบบปิดเครื่องนะฮะ ปิดเครื่องปุ๊บเวลาเราเล่นเทปเรากด play ที่เทปแล้วตัดมาเทปเลยนะ
あなたが
volume max อยู่ที่50นะครับ
好きなこの曲も明日はどこかで一人で聴くだけね。何も言わないでちょうだい。黙ってただ踊りましょう。だってさよならはつらい。
เสียงเบสออกแรงนะครับตัวนี้ โอเคเวลาปิดก็คืออยู่ในโหมดเทปนี่แหละครับแล้วก็จะปิดนะครับก็จบการรีวิวครับขอบคุณครับ